ลงนี่ไหมครับ มาร์กแล้วครับเพื่อน
จัดไปครับ
ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับ แบกผมด้วยนะ
ครับผมครับ มีลงอยู่ น่าจะตีหนึ่ง โหดิ่งลงเลย
ลงขวานะ
แถวพี่อาร์ตปลอดภัย อุ้ยมันใส่ผมแล้ว มันเห็นเลย <laughs> โอ้ยไม่น่าเชื่อ เห็นได้ไงวะ เขาว่ามี อืมโดนยิง งง
ข้างบนมี เอ็ม สองสี่ นะครับ
มาบ้านน้อยกันนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เปล่ากูจะถามว่าหมูใครหมักไว้ เออค่ะละ
มียิงมียิง
อ้าวอยู่กลางวงได้เปรียบครับ
ไม่มีสโคปเลย โอ้
สามไหมครับสาม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแถวนี้ก่อนก็ได้ครับ เจอละเจอละเจอละ บอทบอท แม็กยาว เมื่อกี้เห็นลงสองตัวนะ
เห็นตี้หนึ่งเลยนะสี่ตัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
นี่ใครจะเอา scope นะ
ผมผม
เอา scope หกไหม
เบอร์อะไรครับ
เดี๋ยวผมใช้สี่เอง
เอา เอาสี่มาก็ได้ครับผม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เดี๋ยวผมเกะเดี๋ยวผมเล่นสี่ก็ได้ เสียสละ ให้
เอ้ยผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เอาสี่นั่นแหละ
นี่เอาหกไปก็ได้ อ่ะอาจจะเอาสี่ก็เอาสี่อ่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
มีคาวสี่อีกไหมครับ
นี่ใครยิงเก็บเสียง มีคนยิงเก็บเสียง เหมือนเก็บเสียง เอ อาร์ อยู่แถวๆนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ คุณหกอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ งง อยู่ไหนเนี่ย
ชั้นล่างชั้นล่าง คูณแปดคูณแปด
เอาเลยครับพอแล้วพี่
มีใครเล่นไหมคูณแปดอะ
เอาผมไม่ได้เล่นครับคุณเอาเลยครับ
เขาไม่เล่นกดม้าให้หน่อย
มาร์กเหลืองครับ
โอเคขอบคุณครับ ทำไมมันเงียบจัง
ลงตี้หนึ่งนะเนี่ย แต่ไม่ได้ยินเสียงเลย
น่าจะแอบอะระวังหลอยเอาผมเจอแล้ว มีตัวขับรถมอเตอร์ไซค์มา แถวแถว
อ๋อตรง ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอ้ยมันขับไปอ้อมไปละ ขึ้นบนไปละ ขึ้นไปทาง
มันจะดัก
หมู่บ้านสองร้อย
โอเค
มี airdrop ตก
สองตัวนะจะให้ผมยิงไหม ไอตัวที่ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้
จัดเลย
ระยะชัวร์เดี๋ยวเขายิง
ผมเบอร์สามขึ้น ลงไหมปะลง
มี airdrop ตกทิศ ทิศเสียงปืน
เฮ้ยผมโดนจากเอสยิงมาว่ะ
ขึ้นขึ้นไปตรงนั้นยังไงนะดึก
โดดข้างตึกแต่ตอนนี้มันรู้มุมแล้วอย่าขึ้นมาดีฝ่า
อยู่ตึกใจเย็นได้ไหมตึกใจเย็น
ตึกใจเย็นไหนเพื่อน
เนี่ยที่ผมอยู่หมายถึงว่าเดี๋ยวผม อุ้ยใกล้ๆเลย ใครยิงวะพี่อาร์ตยิงเหรอ จัดหน่อยดิ มามันมันไปข้างหลังนะ มันไปข้างหลังนะ ยางแตกแล้ว
ตรงไหนครับตรงไหน
มันไปแถวตรงเนี้ย
หลังหลังโกดังหลังโกดัง
ไปหลังโกดัง
กูดังไหนวะ มาร์คให้หน่อย
ที่ผม mark อะ ตรงนี้เลยเนี่ย
มาร์คเขียวใช่ไหม
โกดังหน้าเราอะ เอ้ยใช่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  เจอละเจอละ โอ้ยมันยิงแล้วมันหนีไปอีกแล้วเนี่ย มันหนีแล้วเนี่ย
มีบอทวิ่งเข้าไปจากตัว L หลังเบอร์สี่ข้างเบอร์สี่ วิ่งไปวิ่งไปบอทวิ่งเข้าไป เข้าตึกไปแล้วบอท
ถ้าไม่ยิงนี่ไม่รู้เลยเนี่ยอยู่ไหนบ้าง มันจะไปเอารถเอาไม่ได้รถยางแตก มันน่าจะไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้นู่นเลย มันไปเขานู่นแล้ว นู่นน่ะ
เขาเขาร้อยสี่สิบอะนะ
เออ ไอ เอส ดับเบิลยู อ่ะนู่นเลยอะ ที่ผม mark อ่ะไกลๆนั่นแหละ มันวิ่งไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ตัวสองตัวที่มามอไซค์อะไม่ใช่หรือยังไง
ตัวตัวที่กำลังเราลุมยิงเนี่ยที่ผมอยู่ตรงเนี้ย มันไปละ เกาะพังไหมพี่อาร์ต
หมวกไปหมดละ
ไปหาหาหมวกได้นะ มันขึ้นเขาไปแล้วมาตัวเดียวเลย โอ้ยนั่นนั่นนั่น มีเกาะสองนะ เอ้ยไม่ใช่เกาะสองเลยเกาะหนึ่ง โอ้ย ผมว่าขึ้นชั้นบนดีกว่า
คามันยิงมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่แถวมาร์คส้มอ่ะ ถ้า ถ้าเจอก็บอกหน่อยนะ น่าจะตึกใจเย็นว่ะพี่ ตึกเนี่ย
ตึกสองตึกสองตึกเลยอะข้างๆเนี่ย
อืมใช่ใช่แถวเบอร์สี่นั่นเลยนะตึกแถวนั้นนะ ลงไหม
ลงมาตัวหนึง
นอกวงมียิงว่ะ อ๋อเชี่ย airdrop ตกหลังวะเนี่ย
มีเสียงวิ่งมีเสียงวิ่ง มีเสียงวิ่งพี่มีเสียงวิ่ง มาละ มันขึ้นมาละ
ใจเย็นใจเย็นเจอละ เจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้ใครยิงอ่ะ
ผมยิงล่วงแล้วชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
กี่ตัวครับ
ตัวเดียวตัวเดียวน็อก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 ชั้นหนึ่งตึกตึกหน้าเลยตึกหน้าเลย ตึกตรงที่มันขึ้นสองสองชั้นได้อะ สวย เพื่อนมันคานอยู่ใต้ตึกนะ เมื่อกี้ไอ้ ตรงข้ามกับฝั่งเบอร์สี่อ่ะ ตึกนั้นอ่ะ เดินข้ามถนนมาเจอเลยตึกตึกนั้นอ่ะเมื่อกี้ผมยิงน็อกไป
แป๊บหนึ่งนะไปไปใส่คนหนึ่งดิผมบาดเจ็บอยู่แป๊บหนึ่งขอใส่ยาก่อน
เจอแล้วมันวิ่งมาอีกตึกหนึ่งว่ะ
มาร์ค
เอ้ยเอาเอาไอ้ตัวนั้น
เบอร์อะไรกันเบอร์อะไรผมไม่เห็น ตึกสีอะไรฮะ
ไอ้ตัวใต้ตึกอ่ะไอ้ตัวใต้ตึก ตึกที่ผม mark เนี่ยตึก
อ๋อที่เบอร์สี่อยู่อะดิ
ตรงข้ามกับเบอร์สี่เลยตึกนั้นอ่ะเมื่อกี้มันมีตัวแอบอยู่ผมยิงล้มไป เออตึกนั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อ นี่นะ
ใช่ใช่
ชุบกันเสร็จหรือยังวะเนี่ย เรียบร้อยเบอร์สี่ยิงละ
โอเคแล้วมันมีมีวิ่งมาตรงหลังเบอร์หนึ่งตัวตัวนะไอ้ตรงตึกเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆสลัมอ่ะมีอยู่วิ่งวิ่งอยู่สองตัวหนึ่ง
มีคูณแปดด้วย ขอหน่อยละกัน อุ้ยมันมา
รถมารถมา
ขยงมากันเลย
หมู่บ้านสลัมมีหน้าสลัมมีตัวแอบนะในบ้าน
โอเคครับ
ทางนี้รถตู้มาตัวหนึ่ง ทิศสองแปดศูนย์
แถวผมมามีตัว เฮ้ยมันใส่กันเองใส่กันเอง
ไม่ใช่เราใช่ไหม เข้าวงได้ไหมตอนนี้ มีเข้าวงมาแล้ว เหลือสามตัวครับ เหมือนบนเขาตัวหนึ่งแล้วก็ แต่ที่มันยิงกัน
มันมันจะชุบเพื่อนมันตัวนึงแล้วมันเจ็บอยู่เพื่อนมันเจ็บอยู่ตัวนึงตรงที่ผม mark อะ
โอ้ใกล้ๆผมนี่เลยดิ
ใช่ใช่
วงมาแล้วครับ เบอร์สาม เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนี่หว่า
สวย
พี่อาร์ตใส่ยา ใส่ยาอะไรพี่พี่
เมื่อกี้ผมโดนเหมือนข้างหลังยิงมาตัวหนึ่ง
เอ เค ป่ะ
น่าจะ
น่าจะเหลือตัวหนึ่งหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ใช่เหลือตัวเดียวคนนะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยโดน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อยู่ในวงด้วย
โดนหัวไปนัดหนึ่ง
อ่าผมเห็นเลือดสาดอยู่
เดี๋ยวผมจะยิงกันให้นะ เข้าวงก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะเคาะเคาะให้นะ เตรียม
มันหลบมันวิ่งขึ้นไปแล้ว
มันหลบ เออ เออ โอ้ยสุดยอด
อยู่ที่เดิม <laughs> ไม่ไปไหนเลย
เออไม่ได้ขับรถ
เล่นต่อปะครับเล่นต่อปะครับเชิญมาหน่อย